น้องเอ้ยมาเบิ่งทาง
เที่ยวโลตัสพี่น้องเที่ยวหางโลตัสเนาะ
น้องกระรอกเพิ่น
ตอนนี้ก็
เพิ่นก็
มืด
บ่ได้เฮ็ดหยังดอกมาตัก อาหารกับข้าวนี่แหละพี่น้องสิกินแลงกัน ทางเฮาก็ได้ ทางนี้ตำตำทั่วพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็
อืม
รถติดไฟแดงพี่น้องเอ้ยสิพากันออกซื้อกับข้าวมากินแลงพี่น้องตอนนี้ ค่ำเติบแล้วพี่น้อง พาน้องกระรอกไปเที่ยว เปิดหูเปิดตา
เสียงรถดังแห้งเนาะ
ไพ่แล้วเราก็ได้
แม่นเป็นคู่แรกได้อนี่พี่น้องเอ้ย
อืม
อืม
สาวลาวบ้านโคก
<laughs>
หนุ่มอุบล
คนรักจริง
แม่น
เอ้ยอะไร
สาวลาว จนมาหาถึงที่โอ้
สุดยอดเลยดีว่าซั่น
บ่าว
เอฟซี
เชื่อไปสาวลาวสาวลาวมาหาบ่าวไทยบ่แสดงว่าบ่าวไทยคนนี้มีเสน่ห์แฮงพิเศษเลย
แม่นแล้วบ่ธรรมดาได้
แม่น
เออมีเสน่ห์แฮงพิเศษเลย
เพิ่น จะว่าบ่เจ้าของ
แต่เก่ามีแต่หนุ่มไทยกลับไปหา
อืม อืม
อยู่ทางฝั่งลาวได้
แสดงว่าดึงดูดขนาดตัวนี้นี่
<laughs>
ตั้งใจว่าสิไปแท้ๆเลยบ่ทันได้ไปซ้ำเข้ามาก่อน
สาวลาวมาก่อน
<laughs> เขาอดบ่ได้เขาอดบ่ได้
มาก่อน
เพิ่นคิดฮอดแฮง
สาวลาวอดบ่ได้
คิดฮอดแรง
สาวลาวคิดฮอดแฮงเด้อพี่น้องเอ้ย
สุดยอดเลยดีเนาะ
ไผบอกตัววันที่เท่านั้นเท่านี้บ้าเบิ่งนำเบิ่งก่อนนะว่าซั่น
เออ
บ่มาบ่ติ
อ่ามาหรือบ่มาจากฮู้ความจริง
อ๋ออันนี้คำไหนคำนั้น
<laughs> ฮอดแล้วบ่บัดนี้
พูด
วันที่สามว่าวันที่สามวันที่สิบแปดวันที่สิบแปดวันที่สองว่ะ
เป็นคนรักษาคำพูดบ่
ฮะ อืม
<laughs>
<laughs>
อ่าใหญ่เด้อพุ่นน่ะ
ฮอดแล้วบัดนี้นะ
โอ้ฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย ฮอดเป้าหมายแล้ว
โอ้เป้าหมายเนี่ย
มาเที่ยวมาเที่ยวพี่น้องเอ้ย
มาฮอดแล้วเด้อบาด
พาสาวลาวมาเที่ยวพาคู่ฮักเพิ่นนี่แหละ
อย่าภาพอันเฮ้ยสาวลาวอย่าไปตามกระจกเขาเด้อ
พาไทยเฮาแน่เนาะ
ชาวอันแม่น้องมิตานี่แหละ
แม่มินตาพี่น้องเอ้ย
พาน้องมินตามาน้องมินตาแม่มินตามาเมื่อกี้
เอื้อยอ้ายเนาะมานำกันนี่แหละพี่น้อง
แม่ ทางเอื้อยเฮาพร้อม
โอ้โหพี่น้องเอ้ย
ครั้งแรกครั้งแรกในชีวิต
อืม วางไว้รถเพิ่นนี่ก็คักคัก
อ๋อ มาเที่ยวเบิดบ่นี่เนาะ
อืม
แม่นแล้วตัก
อ๋อโธ่พี่น้องเอ้ย เนาะ
รถ
เฮ้ยอยู่รอนี่ข่อยเด้อข่อยสิขี่
โอ้ รถก็หลายหลาย
อันน่ะก็ทิ้งมาให้เป็นหม่องเป็นหม่องอยู่แล้วก็อยู่เล่นหมอหน้าก็เป็นคนไทย
อืม
เออล้อนี่เพิ่นให้ซื้อให้ใช้
เออ
ซื้อเครื่องแล้วก็อยู่ลงมาเด้
เครื่องด้วย
โอ้เฮาเอาล้อนี่บ่โยกขึ้นนะ
เออว่าว่าว่าสกุลจะกินอยู่ชาวกะโลกก็แล้วตำรวจเลย
ครูไผครูมันบ่
เออก็จะเฮ็ดหยังกันหลายซื้อเครื่องอยู่
ไปลงว่านี่
อ่ะก็สิได้ลงพี่น้องเอ้ยบัดนี้ลงเลาะก่อน
โอ๊ย
บ่ฮู้ว่าสิได้ซื้อหยังแหละพี่น้องเอ้ย อ่าปิดแอร์เด้อบัดนี้ หนาวแล้วผม
ลงมาลงมา
<sighs> เบิ่งเด้อตามรถเขาเด้อสาวลาวเอ้ย
เฮ้ยเบิ่งอยู่
สาวลาวบ่เคยมาพี่น้องเอ้ยว่าหยอกเพิ่นเป็นได้ไดอ้าย
วาย
เออ เมื่อยก็นบมือใส่เฮาเนาะโอ้ยเพิ่นนี่เป็นได้สาวก็ลอกเมื่อยอยู่บ่
ก็บ่เมื่อยปานใดขี่รถไฟก็ยาก
เบิ่งนี่เออเบิ่งเพิ่นดีใจได้เพิ่นหน้าตายิ้มแย้มจื้นได้พี่น้องเอ้ยสะอ่อนเพิ่นเด้บ่ถ่าอ้ายเพิ่นบ่เฮาบ่ได้มีเงินเด้อสิบอก
มาบาดนี้สิมีผู้เก็บเงินให้ได้บาดนี้สิบ่แม่นพ่อแล้วได้บาดนี้
เออ ครับครับ
มีแต่ยายคน
รถเพิ่นเด้อ
ให้เพิ่นไปก่อนบ่
เออเออถ่ายได้อยู่ตัวบ่อ้ายเพิ่นถ่ายได้อยู่บ่
ได้ครับได้
อ่าเข้าแล้วพี่น้องเอ้ยจักแม่นหยังเป็นหยังหอมตวดๆแถวนี้โอ้พี่น้องเอ้ยสวรรค์เมืองคนน่ะลีนี่กะลอกกะลอกอันนี้มันสวรรค์เมืองคนเด้นี่สวรรค์เมืองคน
ราคาเท่าไหร่นี่นะร้อยบาท
ไหน
สุดยอดเลยพี่น้องเลยว้าวตัวแอร์นี่เย็นจดจ้าดเอาเอายังกระลอกเลือกเลยเต็มที่มานี่ <laughs> อ้ายเพิ่นพร้อม
เออ
พร้อมจัดหนักพร้อมเปย์
แม่น
ไม่ได้เอานะนะเอานะ
อ๋อพี่น้องไอ้เพิ่นอยู่เบิ่งแหน่นี่สะดวกสบายเด้อ
เอานะบอกเลย
เอาเอา
มันมันตามอายุที่นี่นะเขาเป็นตา
ตอนนี้กำลังเลือกเกิบพี่น้องเอ้ยหรือว่ารองเท้าอะไรเนาะแม่มินตาได้บาทนี้พี่น้องเอ้ยเมื่อกี้นี่บ่าวนะเนาะโอ้พอดีเลยนะ
เอาแม่ที่เลย สามร้อยใช่ไหม สามร้อยเอาตามมาได้โอ้ยตามให้เนี่ยแม่เอามือขวาบ่
ทานบัตร
เออเอาเลือกเลือกเลือก
มันคู่ก็คู่ได้ดิ
เลือกเอาหน่อย
นี่มันถอยกันที่พอดีเป็นสี
อืม
ให้แม่น้องนินตาพอดี
แบบนี้มัน
พอดีได้
นะเราไปไปไปคู่กับผู้ใด
พี่น้องเอ้ย รออีกว่าซั่น
รอเบิ่งรอเบิ่งหลายบอนก่อน
รอเบิ่งซะรอเบิ่งซะก่อนเนาะ
มาด้ามเพื่อให้พา
<laughs>
งามงามมองก็อยากได้บ้าน เบิดแล้ว
อืมนาฬิกาพี่น้องเอ้ย นาฬิกาเนาะมีแต่อันงามๆสวยๆทั้งนั้น โอ้ของขวัญปีใหม่นะนี่ กระเช้านะ อ่าพี่น้องเอ้ยมาเลือกเบิ่งกางเกงอีกแล้วบัดนี้
มาเลือกเอาไหม
กางเกงนี่บ่
บ่แข็งเบอร์หมอนนะ
โอ้ คักอยู่ได้กางเกงแบบนี้นะ
แข็ง
แข็งวะ
แค่แข็ง
ตัวร้อย
ตัวละร้อยนะ
เออร้อยเอาไหม
เอาแม่เลื่อน ร้อยเลย
ลดกันทีร้อยบาทเนาะ
ลดทันทีหนึ่งร้อยบาท
มันว่าอะไร
เอานั่นแหละถึงว่าอ่านตัวหนังสือไทยบ่เป็นก็อ่านผิดแน่เลย
บ่ได้เบอร์สามสิบ
<laughs> เอวเจ้าบ่ได้ดอกไอ้
แข็งนะ
อุ้ยใหญ่พูดได้เลยเนาะนิว
สามสิบสอง
เลือกให้อ้ายเพิ่นแหน่กลัวกะลอก เออ
สามสิบสี่แม่ ปกติสามสิบสองก็ใช่
น่าจะมาบ่
บ่พอแล้ว
ถามมันก็มันมันคือบอกว่าตัวร้อยเนาะ
เอาซื้อมาไหม อยู่บ้านเฮาแพงไหน เนาะ
ก็เขียนไป
อยู่บ้านเฮาก็
เขียนไป
ผ้าก็บ่ดีส่ำนะอยู่บ้านเฮาเนาะ เพราะว่าเป็นของเวียดเด้
จังว่า
สามสามแสนนี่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 
พอแล้วเสื้อนะพอเลยเจ้าอยากได้เจ้าเลือกเอาโลด พอแล้ว
ตัวเดียวนะพ่อ
พอ เบอร์น้อยโพดบ่เดี๋ยวนี้
เออเออเอารถเอารถ
ใช่น้อยพี่น้องเอ้ย
สามสามก็ได้จ้ะ
แม่มินตาไปทางไหนล่ะบัดนี้ บัดเพิ่นสิลงเด้นี่ <laughs>
บ่ให้ในใน
กางเกงตัวละร้อยพี่น้องเอ้ยโอ้ยพอซื้อพี่น้อง
ในโพดไง
บ้านเฮานี่บ่ได้ได้เด้อ
ร้อยผู้ เนาะ ในโพด
แท้น้องกระลอกยังบ่ได้หยังบ่นี่
มันบ่มีตัวน้อยนะมีแต่ตัวใหญ่
โอ้
มันมีตัวน้อย
หรือว่าตัวมีปีกบ่นะ
เจ้าก็เลือกให้แพนแหน่ <laughs> แบบใดก็เอาเลย
มักไผมักมัน
เลาะไปตลอดมันจังมีเสือเสือน้อย
เลาะไปเลาะเบิ่งไปเรื่อยๆเนาะเพราะว่ามันก็หลายเด้เพราะว่าใหญ่ที่สุดพี่น้องกว้างเนาะ
แม่น
สามารถสิเลาะพี่น้องเอ้ย อืม
ไปไปเท่าใด
หาเบิ่งส่งกันละส่งกันละส่งก่อน
อืม
เมื่อยน้องชายก่อน
ทางอ้ายเรา จ่ายให้พี่น้องเอ้ยเป็นของขวัญว่าซั่นเนาะ เราก็ขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆ
ใช่สู่ส่วนผู้ชายเลย
อะไรเนี่ย
สู่ส่วนผู้ชายเลย
<laughs> อุ๊ยอุ๊ย
แม่ใส่กองแล้วซื้อเป็นไร
เขิน
บ่มีนะ มีดอก
อันนี้สิเป็นใบหยังใบแจ้งเกิด
ชาย
<laughs> พี่น้องเอ้ย กางกงกางเกงเนาะ ยกทรง
ชงเช็งมัด
<laughs> พี่น้องเอ้ยเนาะ ตอนนี้สิมาเอารถเข็นก่อนพี่น้องเอ้ย
แม่แล้วเราเห็นเนี่ย
อืม สบาย
ยังบ่ใหญ่
ฮะ
เอาใส่เลยไหม
จะได้มาเอากระโปรง
เอาปะไว้ดิ
ฮะ
ส่งไว้ขึ้น
ฮะ
จะได้มาซื้อกระโปรงนี่ไปป้าก็ต้อง
พันถือใส่เก่งเด้อ
เอาสิเป็นหยัง ไปส่งคืนให้บ่อยากเอาไง
ก็เพื่อนได้
ไปทางไหนต่อ
ให้ราคามา
ซื้อกาแฟ
มีช่วง
ถ้าไปแล้ว
อยู่ข้างในเลยมีช่วง
อ้าวไปเช่าไปช่องแล้วเหรอนี่น่ะ
มีสามสิบ
แล้ว
ก็แปด
แต่
โอ้ใส่เลย
เอาทงนี่แหละ
นี่ไปเลย
ล่อไปเลย
กาแฟอีพ่อได้บาท ชื่อ แล้วบาท
กาแฟนี่
เออ
ตัวนี้มันเต่า เจ็บเจ็บ
ซาซองบ่ซาเจ็ดซอง
เจ็ดหกเจ็ดสิบแปด
เจ็บ
อันแบบเที่ยวเจ้ากินนะชอบหานะไหม
นี่ยังคำกินนะ
เบอร์ดี้บ่นิด
นี่ นี่ได้บูดี้
มีแล้วแต่ดี
เออเห็นแล้วบ่บัดนี้
มันยังไงกาแฟ
จักจักเท่าไรจับเอาจับเอามึง
เตี้ย
<laughs> เต็มที่แล้วเว้ย
โอนตีนี่ตัวผู้กายนะนะ
เอาติดเลยเอาพ่อใหม่
มา
นมแล้วบัดนี้
พาน้องเพิ่นมาเฮียนซื้อของ
นมเนี่ยกูนมอยู่โซนน่ะ
<laughs> พาน้องกระลอกมาเฮียนซื้อของพี่น้องเอ้ยมาหัดซื้อของเนาะภาษาบ้านเฮาก็ได้มาหัดซื้อของมาหัดใช้จ่ายเงินบาทพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพิ่นเคยใช้แต่เงินกีบอันนี้มาหัดใช้จ่ายเงินบาทพี่น้องทางโลตัส
ถามผู้บริจ่ายเลย
ใช่อันว่าขนมนั่นก็ใส่
ชินมโลกพี่น้อง
ขนมปังอันนี้ได้ใส่ขนมปังอ่ะ
เออ
จะ
ชินมนะบ่
โซนไหน
น้ำเพิ่นปลานมนั่นเองเลย
นี่ได้ขนมปังมาให้ลูกเลยซื้อนี่ไปแล้วผมมีขนมปัง
โกโก้ไมโลนะคันเอาไมโลแซ่บนี่
เอาตัวนี้กันนะ
ชื่อของไผของลาวเด้อ
ของเฮากาแฟสองมัดขนาด
จะเถียงจะเถียงกันนะ
ขนมมาลูกผมมา
อ่าพี่น้องเอ้ยอันนี้สิเป็นอาหารการกินทางนี้ อาหารทะเลปลาหมึกพุ่นนั่นน่ะพี่น้องเอ้ยถ้ามีแต่ปลาทั้งนั้นปลาทูนี่
ไม่ยังเลย
อ่าตอนนี้ก็มาเช็คบิล เพราะว่าเลาะเมื่อยเลาะแล้วพอดีได้เต็มรถเข็นหนึ่งพุ่นนั่นนี่
เต็มรถเข็นเนี่ย
คือสิเบิดหลายพันหลายหมื่นอยู่ดอกพี่น้อง
เติมหนึ่งเติมหนึ่ง
นี่เบิดหลายร้อยของเจ้เพิ่นนี่คือสิเบิดหนักอยู่เจ้เพิ่นนี่น้องกระลอกได้หยังเนี่ยน้องกระลอกหลายอย่างอยู่เนาะ อันนี้สิเป็นเครื่องหลายเจ้าพี่น้องเอ้ยทั้งเอื้อยเพิ่นแหน่ทั้งอ้ายเพิ่นแหน่ทั้งแม่มินตาแหน่ทั้งน้องกระรอกแหน่อยู่ในรถเข็นเดียวกัน ตอนนี้กำลังเช็คบิลอยู่เอ้ยมัวแต่เข้าไปเที่ยวในห้าง จนลืมว่าค่ำจนมืดเนาะอ่า ตอนนี้ก็ออกมาฮอดรถแล้วพี่น้องเอ้ยก็สิได้เอาเครื่องเข้าเนาะเข้าเก็บอยู่ทางตูดรถนี่แหละพี่น้องเอ้ยอยู่ท้ายรถนี่แหละเนาะอ่าสำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้เด้อพี่น้องเอ้ยอ่าจังใดก็ขอขอบคุณขอบคุณเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมตั้งแต่ต้นจนจบพี่น้องเอ้ยอ่ามื้อนี้ก็พาทางแฟนของอ้ายเพิ่นมาเที่ยวแล้วก็ไทเฮาแน่พี่น้องเอ้ยมาซื้อของเนาะคือทางอ้ายแล้วก็จัดเต็มที่เลยมื้อนี้เต็มรถเลยพี่น้องเอ้ย
เนาะ ซื้อไปเฮ็ดหยังเด้
เพราะว่าทางรถเพิ่นก็เป็นรถ
โอ้ตินบ่มีน้ำตาลบ่คันโอ้ตินมีน้ำตาลบ่ได้เป็นไปกินนะ
น้อยแน่เนาะถ้าเป็นรถกระบะนี่ก็สิยังได้หลายอยู่นะสำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้พี่น้องเนาะอ่าจังใดก็ขอขอบคุญขอบคุณหลายๆ
บ่ถามว่าโอ้ติน น้ำตาลบ่คันว่าโอ้ตินบ่มีน้ำตาลบ่เป็นไปกิน
สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดี